หลวงตาครับ ญาติธรรมถามว่าถ้าเกิดว่า เขาอยากเข้าถึงอารมณ์ของพรหมเนี่ยครับ ต้องทำอย่างไรเพราะว่าสวดมนต์มาตั้งนานหลวงตาพูดว่าให้ไปพรหมไปพรหมให้อารมณ์พรหมอารมณ์พรหมต้องทำยังไงถึงจะไปถึงตรงนั้นนะ
ต้องใช้เวลานะทุก เรียนหนังสือเรียนทางโลกก็ใช้เวลา
ครับ
เรียนธรรมะก็ใช้เวลา การจะถึงผมง่ายๆเนี่ย ใช้สูตรหลวงพ่อเนี่ย ไหวด้วย เมตตา พรหมวิหารเนี่ยเมตตาบ่อยๆแผ่เมตตาบ่อยๆ
อืม
แผ่บ่อยๆนะ อย่าไปสนใจแรกๆอย่าไปสนใจว่าแผ่แล้วจะได้หรือไม่ได้ เมื่อสมัยตอนหลวงตาแผ่บ่อยๆนะ ไปตามถนนหนทางนี่แผ่หมดอะบางทีกองเห็นกองอะไรงูข้างหน้านึกว่า สัตว์ตายบางทีไปใกล้ๆเอ้าไม่ใช่แผ่ไปแล้ว
ฮะ ครับ
มันชินมันแผ่เรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ
ใช้เมตตาเป็นหลักนะ
ครับ
พอเมตตา บ่อยๆเนี่ยกรุณามุทิตาอุเบกขาก็มา แล้วก็สวดมนต์ไปด้วยใช้เวลาไม่นาน
ครับ
ลองคิดดูตัวว่าคนที่มีเมตตาเขาจะว่าใครไหม
อืม
ไม่ว่า คนที่มีเมตตาจริงๆเขาไม่ว่าใคร เขาจะดีไม่ดียังไงไม่สนใจนะ
ครับ คือแผ่ไปก่อนไม่ต้องสนใจว่าเขาจะได้ไม่ได้
ถูกต้องเลยฮะ แผ่ใหม่ๆเนี่ยไม่รู้หรอกนะ
ครับ
แผ่ไปนะเห็นก็แผ่ เห็นคนเจ็บคนป่วยเห็นโอ้แผ่ได้ตลอดนะทุก
แผ่นะครับหลวงตาแผ่ยังไงครับต้องสวดบทสัพเพไหมหรือว่า
ไม่ต้องก็ได้ท่านหลวงพ่อท่านอธิบายตอนแรก เวลาเองแผ่นะเองนึกถึงข้าก่อน ท่านบอก
ครับ
เมื่อก่อนยังไม่ได้สวดจักรพรรดิเนี่ย
อืม
ให้นึกถึงข้าเป็นหลัก เพราะเองนึกถึงข้าบารมีข้าก็มาที่เองละ
ครับ
แล้วก็บารมีเองนิดหน่อยนะไปตามเป้าหมายไม่ใช่บารมีเองนอกถนน
อืม
ถ้ามาในโลกเนี่ย ถ้าเองปรารถนาดีกับสรรพสัตว์วิญญาณทั้งหลายที่ทางตาหูจมูกลิ้นกายนะ ขอบารมีอธิษฐานขอบารมี พระพุทธเจ้าองค์แรก องค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า
ครับ
พระปัจเจกพระโพธิสัตว์ทุกองค์เทพพรหมทุกชั้น
อืม
ผ่านรูปนามกำหนดไปหาท่าน
อืม
แผ่ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
แผ่บ่อยๆ แผ่นานเข้านานเข้าเวลาเราแผ่จะมีความรู้สึก
อืมไม่ต้องนึกแล้ว
ใช่
ครับ
มันมีความรู้สึก แล้วในอนาคตเราไปไหนนะ เราจะแผ่อัตโนมัตินะทุ
เห็นปุ๊บ
บางครั้งก็สวด
ครับ
บางครั้งก็แผ่
อืม
ไปตามความรู้สึก
แล้วแต่ความรู้สึกตอนนั้น
ถูกต้อง บริเวณแถวนั้น
ครับ
สถานที่เราไปอ่ะ มันมีการสวดแผ่หรือไม่ก็พิจารณา
ครับ ในเหตุการณ์
แล้วก็ โมทนาบันทึกบุญอะไรประมาณนี้มันเวียนแถวนี้แหละ
ก็คือเก็บบุญอยู่ในเรื่องราวของบุญทั้งหมด
ถูก เพียงแต่เปลี่ยนคลื่นแค่นั้นเอง
เปลี่ยนลูกเล่น
ใช่
ตามเหตุตรงนั้น
ใช่ตอนนี้เรามาฝึกฐานก่อนไง
ครับ
เนี่ยฐาน ฝึกบ่อยๆ พอมีฐานแล้วมันทำเอง
ถ้าเกิดว่าอย่างเวลาหลวงตาเห็นอย่างรถวิวอวิวอผ่านไปอย่างเงี้ยครับหลวงตาทำยังไงครับ
ก็แผ่ไง
วิธีการที่หลวงตาทำเนี่ย
นึกถึงหลวงปู่
หลวงปู่แผ่ให้เขาหน่อย
ตอนหลังนี่นึกถึงจักรพรรดิ พอเริ่มสวดจักรพรรดิหลวงตาก็อธิษฐานจักรพรรดิอยู่บนหัว
อยู่บนสุด
ใช่แล้วก็หลวงปู่
ทวด
ทวดหลวงปู่ดู
ครับ
หลวงตาอยู่ตรงกลาง
ครับ
แรกๆนะตอนที่สวดจักรพรรดิเนี่ยนะ จักรพรรดิเริ่มสวดเพราะตอนนั้นอยากมีฤทธิ์ไง
ครับ
ท่านบอกให้สวดจักรพรรดิ เป็นบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ เป็นทิพยอำนาจ ก็เลยอธิษฐานตั้งท่านไว้ <laughs> เวลาเราแผ่มันก็มีอยู่แล้วเนี่ย พออธิษฐานไว้แล้วไง
ตั้งเป็นอัตโนมัติไว้แล้ว
ใช่
อ๋อ
ตั้งขึ้นไว้แล้วไง
ครับ
ที่ไหม จักรพรรดิอยู่บนเลย หลวงปู่หลูหลวงปู่ทวดแล้วก็ตัวเราไง
คือทุกคนสามารถอธิษฐานแบบนี้ตามหลวงตาได้เลยไหมครับ
แล้วแต่คิดออกนะ บางคนก็ นึกเอาบางคนเอามาซ้อนเลยก็มี แล้วแต่
คือได้หมด
ได้
สำคัญขอให้นึก
ใช่
เพราะถ้าไม่นึกมันก็เป็นบุญของเราที่แผ่ไป
ถูก
ก็คืออย่างเห็นรถวิบอก็บอกว่าหลวงปู่แผ่ให้เขาหน่อยหนักเป็นเบาอะไรเงี้ย
ได้
ครับ
ถ้า งานหนักนะ ถ้างานรีบเนี่ย มันต้องหลวงพ่อจัดการเลยประมาณเนี้ย้
โอ ครับ
พอมันรีบข้างหน้ายังอยู่ไงไกลๆเนาะ
อืม
รีบไปเลย
ครับ
มัวได้สาบเพพูดได้ โอ้ เลยไปมันไม่ได้
อืมเอาแล้วอย่างเวลาที่หลวงตาผ่านโรงพยาบาลครับหลวงตาทำยังไงเพราะโรงพยาบาลนี่มีค่อนข้างจะเยอะเงี้ย
โอ้ พักหลังนี้นะ
ครับ
หลวงตาก็รวมบุญบารมี หลวงพ่อเนี่ยในแผ่นดินกำหนดแผ่นดินทั้งหมดเลย
ครับ
มาที่เราพร้อมบารมีเรา
อืม
ครอบเข้าไปใน โรงพยาบาลทั้งหมดนะ
ตึกทั้งหมดที่เราเห็นทั้งหมดอืม
ทั้งหมดนั่นแหละ ทั้งหมดนั่นแหละ
เพราะทุกครั้งที่เราทำอย่างนี้ก็เหมือนว่าอ้าวเราได้น้อมพลังหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่ก็อยู่ที่เราเราได้นึกถึงหลวงปู่ ใจเราก็เป็นบุญเป็นเมตตา
ถูก
อืม
ตัวเมตตาเป็นหลัก
ครับ